Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
ชื่อเจษฎา วานิชสัมพันธ์นะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท วันอิเล็กทรอนิกส์บิลลิ่ง จำกัดมหาชนครับ ลำดับแรกเลยคือเป็นเรื่องของสถาบันก็คือทางหอการค้า เนื่องจากว่าเราทำธุรกิจอยู่อยากได้ความรู้ไปใช้ในธุรกิจของเรา ซึ่งหอการค้าเองก็เป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงทางด้านการเป็นองค์กรแห่งความรู้ทางด้านทางธุรกิจอยู่แล้วลำดับที่สองก็คือเป็นเรื่องของคณะนะครับ ก็คือคณะนิเทศศาสตร์การตลาด ซึ่งเป็น วิชาที่เราสนใจเป็นความรู้ที่เราคิดว่าจะนำไปปรับใช้แล้วก็พัฒนาธุรกิจของเราครับ
Audio Jungle.
สิ่งสำคัญคือมันพัฒนากระบวนการคิดของเราให้เป็นวิชาการมากขึ้น ซึ่งการคิดแบบวิชาการที่สถาบันสอนมาเนี่ยมันทำให้เราสามารถมองเห็นปัญหาหรือหาหนทางในการพัฒนาธุรกิจของเราเนี่ยในเชิงที่ลึกมากขึ้นเข้าใจมากขึ้น แล้วก็เห็นรายละเอียดของมันมากขึ้นครับ สำหรับใครที่คิดว่าจะเรียนปริญญาเอกดีไหมนะครับ ผมบอกว่าให้ตัดสินใจมาเรียนได้เลย เพราะว่าการเรียนเนี่ยไม่ได้น่าเบื่ออย่างที่คิด แล้วก็มีความรู้ใหม่ๆที่เราเนี่ยจะนำมาพัฒนาตัวเอง แล้วก็นับเป็น challenge สำคัญหนึ่งในชีวิตของเราที่จะเปลี่ยนแปลงของเราตัวเราเองเนี่ยไปอีกระดับหนึ่งที่เราไม่เคยคิดมาก่อนครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.